กราบสวัสดีจ้าพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮามาแกะกล่องของฝากกันจ้าพี่น้องของฝากจากช่องแฮปปี้พริกไทยแดนเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็ฝากของมาให้ก็ฮอดแต่มื้อวานนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าออนก็ เพิ่งมาเปิดมื้อนี้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้ช่องปังๆเด้อจ้าแฮปปี้พริกเนาะที่ฝากของมาให้พี่ออนเนาะเพิ่นก็ฝากของมา ได้เทื่อแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นฝากมาให้เนาะก็ขอบคุณในน้ำใจเด้อจ้าแฮปปี้พริกขอให้ ครอบครัวมีแต่ความสุขเนาะขอให้เฮงๆรวยๆเนาะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งกันเนาะ ว่าน้องเพิ่นฝากหยังมาให้ออนเนาะ เดี๋ยวแกะกล่องแป๊บนึงจ้ะพี่น้อง แกะกล่องทางใดดีปาทางนี้เนาะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามีหยังแหน่ ขอบคุณหลายๆเนาะ โอ้ หอมขึ้นมาทันทีเลยจ้ะพี่น้อง หอมหยังบัดติ อันเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นฝากหยังมาให้เนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นนำกันเนาะ ว่าน้องเพิ่นฝากหยังมาให้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ว้าวน้องพอดก็มาลุ้นด้วย นี่ไงพี่น้อง ผักกระเดา เนาะจ้ะพี่น้องจ้าผัก ผักกระเดาแล้วก็มะขามจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแฮปปี้พีคขอบคุณหลายๆพี่ออนก็ขอบคุณเนาะนี่ผักกระเดาจ้ะพี่น้อง ผักกระเดาเนาะ นี่จ้ะ ผักกระเดากินกับก้อยกับลาบก็แซ่บแซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เนาะเดี๋ยวเอากล่องลงก่อนจ้ะพี่น้อง ออนเอาตะกร้าว่า เนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแฮปปี้พีคขอให้มีความสุขเนาะขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเนาะที่ฝากของกินมาให้พี่ออนเนาะเพิ่นก็ฝากมาหลายเทื่อเลยจ้ะพี่น้องจ้า ออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้ะพี่น้องจ้าบ่ว่าทางฝั่งลาวบ่ว่าฝั่งไทยเนาะที่มาให้กำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เนาะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจากของฝาก จากนครพนมเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแฮปปี้พีคเนาะ นี่ฝากมาให้เนาะ เพิ่นก็ฝากมา สองอันมือหนึ่งสองมือก็ฮอดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันบักขามสุกอันน้องพอดเอาไปแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นก็ มีน้ำใจฝากของมาให้กินเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะฝากติดตามช่องน้องเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังจ้ะพี่น้อง ออนก็มาแกะกล่องของฝากจากน้องเพิ่นเนาะ รีวิวให้เบิ่งพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก้นตะกร้า <laughs> ก้นตะกร้าออนเอามาวางเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ของฝากเนาะ ผักกะเดา โอ้ย เห็นแล้วก็อยากกินลาบเนื้อเด้จ้ะพี่น้องเนาะ กินลาบเนื้อลาบปลา โอ้ย เข้ากันลำๆจ้ะพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อผักกะเดาเนาะ แล้วก็มะขามสุกเนาะ ใส่ต้มยำใส่หยังพอดีเลย อันเฮ็ดต้มยำปลาเนาะ <laughs> แซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ อันหลังคาเพิ่นก็เต็มแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ มีแต่วิ่งอีกล้านหนึ่งเนาะจ้ะ สู้ๆเด้อจ้ะ แฮปปี้พริกสู้ๆเนาะ พี่ออนก็สู้ๆคือกัน พี่ออนก็ได้ ก็ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งเจ้าของเองแล้วก็ช่องแฮปปี้พริกด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ถ้าผิดพลาดประการใดออนก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดหยังแบบว่ามันแบบอันนี้นะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาแกะกล่องของฝากเนาะ ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่มี <laughs> คลิปกินโชว์เลยจ้ะพี่น้อง ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันเติบเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คิดฮอดเบิดทุกผู้ทุกคนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูแลสุขภาพกันเนาะ แล้วก็เบิ่งดูแลครอบครัวให้ดีๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ ออนก็บ่มีหยังจะอวยพรให้พี่ๆน้องๆเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะ จงดูแลสุขภาพ มีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเนาะ บ่ว่าช่องใดๆเนาะ หรือว่าพี่น้องบ่มีช่องเนาะ ก็เพิ่นมาให้กำลังใจ ออนก็ขอบคุณหลายๆเนาะ บ่ว่าทางหน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องเนาะ เพิ่นให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ น้องพอด น้องพอดมาสวัสดีก่อนลูก สวัสดีก่อน สวัสดีครับเนาะ สวัสดีครับติลูก บักขาม <laughs> บักขามสุกแต่จ้ะพี่น้องจ้ะ แฮปปี้พริกไทยแลนด์เลยจ้ะ ลูก เพิ่นอยากดิ้นเนาะ ปล่อยให้เพิ่นดิ้นก่อน ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอบคุณของฝากนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ส่งมาให้กินเนาะ ขอบคุณในน้ำใจที่มีน้ำใจไมตรีต่อกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ฮู้จักกันแค่ผ่านยูทูบจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยฮักแพงกันเนาะ ก็ขอบคุณพี่ยูหลายๆเนาะ ที่เฮ็ดให้เฮาฮู้จักกันมาฮักแพงกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ ถ้าบ่มีพี่ยูเฮาก็บ่มี <laughs> พี่ๆน้องๆที่มาฮู้จักกันเนาะ อยู่ไกลปานใดก็เลยฮู้จักกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ต่างประเทศก็เลยฮักแพงกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ต่างประเทศก็ อันพี่น้องทางต่างประเทศเฮาเนาะ ทีมงานหอบสาดก็ยังเลยมาฮักแพงกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ฮู้จักกันผ่านยูทูบเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยละฮักแพงซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็หลายๆท่านเนาะ ที่ได้ฮักแพง เพิ่นก็บอกว่าเฮาก็ฮู้จักกันแค่ทางยูทูบ แต่ความผูกพันของเฮาสำคัญที่สุดที่เฮ็ดให้เฮาได้ฮักกันเนาะ และนับถือฮักแพงกัน ก็ขอบคุณในน้ำใจเนาะ ที่ฮักแพงกัน เว้าหลายก็บ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำตาตกเนาะ <laughs> ความฮักมันพาให้เฮาลึกซึ้ง คือว่าจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ดีๆ ก็แบบว่าเฮาได้คุยได้อิหยังกันพี่น้อง ได้คุยกันเว้าหั้นเว้านี่ก็ได้ฮักแพงกันเนาะจ้ะ ก็ขอบคุณในน้ำใจเนาะจ้ะพี่น้อง อันคลิปนี้ก็มาเว้าหลาย <laughs> หลายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะ ให้มันได้ยาวๆ หน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันแบบฮู้จักชื่อฮู้จักเสียงกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คันเฮาเข้าไปช่องใดช่องหนึ่ง คันเอ่ยชื่อก็คือว่า โอ้ย ดีใจ เอา อันได้ฮู้จักชื่อกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้ฮักแพงกันก็ขอให้ฮักแพงกันไปยาวนานเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ออนแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณในน้ำใจเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแฮปปี้พริกหลายๆ เด้อ ที่ฝากของกินของใช้มาให้พี่ออนเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ในน้ำใจเนาะ ฝากเป็นกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง เว้าหลายแล้ว <laughs> ขอบคุณจ้า